สวัสดีจ้า สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมนะจ๊ะ มื้อนี้สาวลาวเทิงพักถิ่นสิมารีวิว สิมาบอกวิธีการหมักเนื้อเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้วันเสาร์เนาะค่ะ เมื่อกี้ไปตลาดลูกชายบอกว่าอยากกินเนื้อย่างก็เลยไปซื้อเนื้อมาจ้ะ ซื้อเนื้อมานี่ เดี๋ยวเราจะหมักเลยค่ะ ทำการหมักนะคะ ก็จะใส่นี่ลงไปนะคะ รสดี การหมักเนื้อของเราบ่ต้องใส่หยังมากมายจ้ะพี่น้อง ใส่หลายก็บ่ได้แซ่บ เพราะเนื้อมันแซ่บอยู่แล้วเนาะ ตอนนี้เฮาเว้าอาจจะบ่ค่อยชัดเจนปานใดเด้อพี่น้องนะ เพราะว่าใช้ผ้าปิดปาก ผมมาจากตลาด ล้างมือล้างอะไรเรียบร้อยแล้วก็มาปรุงให้พี่น้องเบิ่งก่อนเลย พอหมักไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณสักครึ่งชั่วโมงก่อน แล้วก็ค่อยเอาไปย่าง น้ำตาลจ้า ประมาณนี้จ้ะ แล้วก็น้ำปลา พอค่ะ เติมน้ำมันหอยนิดนึง โอเค พอแล้วค่ะ แล้วก็หมักเลย ขยำ ขยำ โอเคค่ะ เนื้อประมาณเกือบก็ครึ่งกิโล หรือว่าประมาณเกินครึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ แต่พอซื้อมาโลนึง โอเค เราก็ปิดไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปดูตอนที่เขาย่างเสร็จเรียบร้อยเนาะพี่น้อง บางทีอาจจะบ่ได้ย่างเด้อพี่น้อง มื้อนี้อาจจะใส่ที่อบเอา ที่อบอะค่ะ บ่ต้องยุ่งยากเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าผู้สิก่อเตาถ่านพอแห้ง ก็เลยใช้เครื่องอบเอาจ้ามันก็เหมือนย่างอะไรไร้น้ำมันนะจ้ะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนที่เขาย่างเนาะพี่น้องเนาะสำนีไปก่อนตอนนี้พักไว้ก่อนเนาะพี่น้อง เอาไว้สักครึ่งชั่วโมงแล้วค่อยมา อบกันจ้า
ได้อ้าวจัดเลยจัดเลย อ่ะ บ่วงลูก กินกินกิน
ไม่หวัดดีกล้องเลยเรากินอย่างเดียว
อ่ะมาแล้ว อ่ะ
สวัสดีครับ
สบายดีครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้มา
กิน
กินข้าวอีกแล้วโอ้อันนี้ปิ้งซีนอีกแล้วมันนี่ก็โอ้บยักน่าเย็นอันนี้ก็
มะม่วงสุก
ปิ้งซีนแล้วก็เตรียมมะม่วงบายตอน
มะม่วงก็งอมมากเลยเพราะว่าซื้อมื้อเสาร์นี่มันงอมมากเลยไว้กินกับข้าวเหนียวห่อนๆพี่น้อง
มาต้วยต้วยทำข้าวบางมาลูกเห็นบ่ข้าวบางลูกเลยนะ เอ้ไว้ไหน
ลูกชายเพิ่นอยากกินเนื้อมื้อนี้เพิ่นบ่ได้ไปเฮียนวันเสาร์จ้า ก็เลยจัดให้เพิ่น อันนี้แหนมเด้อนี่เด้อส้มปลาค่ะนะมันเขาเรียกว่าแหนมปลาเนาะ
อ่ะวันนี้ก็ได้มั้ง ถึงหมดพัก บังพ่อเบงอ่ะ มือยาวอยู่
อ่ะแล้วเมื่อกี้แม่บอกให้เอาไอ้สองคนเนี่ยไม่ใช่เหรอ สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคนเด้อ เมื่อกี้ที่มือได้จัดกล้องจ้ะ ก็เลย ให้ทุกคนกินก่อนจ้ะ
เข้าพร้อมหน้าพร้อมตามนะ
เขาจะแบ่งหมดหรือเปล่า
ยังอยู่
ห่อนพี่น้องเอ้ยเขาห่อนห่อนนี่ข้าวเหนียวครับโอ้ตายเนี่ย ไว้ข้างล่างมันห่อน เวลาแบ่งติดเขาอย่าเฝ้าปิดติดเขามันจะได้ ความเย็นมัน นี่จ้ะพี่น้อง มาเด้อมาเด้อทุกคนเด้อ ทางบ้านเฮากะ
ครับครับ สไลด์น้ำมาของเป็นเนี่ย มันเพาะนะ
น้ำซุป เหมือนวัน เอามาข้างล่างก็ได้ติดเก่าค่ะ จริงบังไปวันไว้ข้างล่าง
อ่ะ โง่ทำตั้งนานเนาะเอาเนาะมาเลย พัดเอาเลยครับพัดลืมหองโอ้
กินข้าวออกกล้องมาเด้อ มาค่อย <laughs> เมื่อ เห็นบ่พี่น้องขาวๆอยู่ข้างล่างโต๊ะ มาหน่อยจ้ะ มาอยู่นำเพิ่นก็ได้
ทำเป็นบ้านเนี่ย เผ็ดดีเนาะ เผ็ดน้ำเด้อพี่น้อง แจ่วขมๆพี่น้อง แจ่วบีก็แล้วไม่กันนะ
เสร็จยิ้มเนาะ รวมๆกัน
คนบ่เคยกินโพดเนาะเท่ากินยอยแล้วกินน้อยๆเนาะ
กินซ้ำที่เคยกินนั่นแหละแบบตับเลย
มันจะพักมันจะ ตักเอาตักเอาเจ้า เบิ่งมาเผ็ดบ่เผ็ดอยู่เมื่อกี้เนี่ยโอ้ เอาไหมเอาไหมนี่มันบ่เผ็ดอยู่เมื่อกี้เนี่ย เนี่ยติดมันพี่น้อง คักๆติดมันนะ
เนื้อติดมันจ้ะพี่น้อง
ปิ้งเอาเนื้อติดมันเดี๋ยวมันปิ้ง ตักแก้วให้ลูก
ใส่กระดาษทิชชู่วาง
เอาละ ทำไง
ให้อายนั่งแน่ ให้พี่เขานั่งด้วยดิ
รวมไก่คุณบ่
มาเลยพี่น้องเด้อแซ่บๆลูกชายบอกกินบ่ปากบ่ติงเลย กินอย่างเดียวจ้ะ
จ่ายนะ จ่ายเสียเงินแล้ว
นะ
แกงเลยจะแล้ว
แกง
แกงเหรอ แกงนะ
กินกับส้มปลา เหาะเสีย ภาษาเขาเอิ้นว่าเหาะเสียพี่น้อง ส้มปลา ย่างแล้วเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ สุกแล้วบ่กล้ากินดิบโควิด ไม่วัน
หั่นน่ะหั่นเลอะมันบ่ละมัดเลยหั่นมัด ผัก กินแบบนี้ ผัก มาจะคุยแล้ว
สองตัวมันคลุกข้าวให้แล้วค่ะจะไม่กิน โบเช็ค มันนอนใต้เตียง ใต้โต๊ะ
สวยครับสวยน้ำแจ่วครับแจ่วคมๆครับแจ่วเพี้ย แจ่วบื้อ
สดน้ำอร่อยอร่อย
มึงเรียนหลายมือทดเนาะ จะใบมะกรูดป่ะ
อืม
ใบมะกรูดเนาะ บำรุงสมองใบมะกรูด เนาะ สมองจะบรรลุเรื่องบันได น้อยลูก หอยก็หอย ครบไปแล้วนะเฮาเนาะ หอยเนาะ
เผ็ดละ เริ่มเผ็ดละ
มามามาเรื่องเรื่อง มันชิมอันนี้เลย
อร่อย
ไอ้อย่างนี้
ชอบกิน
ส้มป่านะ ปลาส้มดำ ข้าว ชัดๆเนาะ
สำหรับคลิปนี้คืออิ่มแล้วอ่ะพี่น้อง
เป็นครับ
ลาพี่ลาน้องกันเด้ออย่าลืมกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปของเราเนาะ
มาให้กินมะม่วงให้เบิ่งเลยเขาปิดก่อนจะได้กินมะม่วง
โอ้แล้วค่อยกินทีหลังก็ได้จ้า
เอาสวัสดีปิดก่อนกินมะม่วงปิดท้าย
สบายดีค่ะ อิ่มแล้ว
นอน
ลูกชายอิ่มแล้วจ้า
อย่าลืมฝากกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ
สบายดีครับ
สวัสดีครับ